สวัสดีทุกคน เราจะมารีวิวเมาส์ไร้สาย Logitech MX Master สาม เอส ตัวนี้เป็นเมาส์ที่แบบว่าแบตอึดนานมาก เหลือใช้มาเดือนหนึ่งแล้วแบตยังไม่หมด ชาร์จไปแค่ครั้งเดียว แล้วตัวนี้สามารถชาร์จด่วน หนึ่ง นาที ใช้ได้ สาม ชั่วโมง แปดเค DPI ใช้ได้แม้บนกระจก ต่อ สาม เครื่อง หนึ่ง เมาส์โยนงาน สบายๆ จับเต็มไม้เต็มมือ เสียงเงียบตั้งค่าปุ่มได้หลากหลาย เลื่อนได้ หนึ่งพัน บรรทัดต่อวินาที เรียกได้ว่าเลื่อนดูกระทู้ต่างๆ นี่แบบว่าคลืดเดียวอยู่ข้างล่างเลย อ่า อ่านบทความดูรูป อะไรพวกนี้นี่หมุนฟิวฟิวเลย ฟิวเลย ลื่นเลย ปรับได้สองระบบ ปรับเป็นแบบกึ๊กๆก็ได้ หรือจะเป็นแบบว่าลื่นเลย หมุนฟิวเลย ฟิวนี่คือเป็นเหมือน spinner เลยทุกคน เหมาะมากสำหรับสายทำงาน ตัดต่อ แอนิเมชัน ออกแบบ ทรีดี อะไรพวกนี้ที่มันต้องปรับ keyframe อ่า ที่มันต้องเข้าเป็นขยับไทม์ไลน์ต่างๆ อะไรพวกนี้ ตัวนี้จะใช้ได้ดี หรือจะเอาไปเล่นเกมก็ไม่มีปัญหา ส่วนหน้าตาโปรแกรมก็จะเป็นแบบนี้ เพื่อให้เห็นว่ามันตั้งค่าได้เยอะมาก แนะนำเลย ใครสนใจก็พิกัดร้านด้านล่างเลยจ้า